เอาเลยทงสาวอันนี้นะ
สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตลาดหลักสาม อยู่ท่าแขก
พันละโล5,000
บักนาวก็บ่ให้ขายจ้ะ มาซื้อมันหยัง
อันนี้คือมีเลข8นี่คือเลข5 โลบ่
อันนี้ห้าเลขแปดโลละ
มนุษย์ระบะอะไรกัน
อันมักเล่นละลูกบ่ได้แล้วเฮาให้มาเฮาได้แต่สองถุงสองถุงน้อยนั่นน่ะ
จากโลถงหนึ่ง
ถุงละ6 โล
จากโลบะ
บ่ได้โล5,000 แล้วแต่
อันนี้เอา20,000 20,000ใช่
ฮะ
อันนี้เด้เลือกเอาไหม ปักเตะบางอย่างมาหุงเด้ใส่ปะ
จะมาแต่บ้านใด
ไม่มา
เห็นยมราชอยู่บ้านเนี่ย
อยู่บ้านตาด
ฮะอยู่บ้านตาด
แม่นบ้านตาดเมืองยมราช
บ้านตาดอันนี้บ่เข้าทาง
โคตรแคน
คนแคนนี่บ่
แม่น
อ๋อเขาอยู่พูนอากาศพุ่น
อ๋อหูพูดนะขายก็ทวีเฮ็ดอยู่เวียงแล้ว
จักเดือนละ
หากก็มา
ก็มา
แม่นรู้ว่าที่ซาซี่
อ๋อ ชื่อสาวหยังเจ้า
พร
สาว
พร
พร สาวพรอยู่บ้านตาดเนาะ
แม่น
ฮอดละเดือนยังพอฮอดบ่
ยังเขามานี่ได้บ่ผิดหนึ่ง
อ๋อ โอ้พี่น้อง มากยังนี่ แม่นมักอึบ่ มักพักบ่
อะเด้อ
มากยัง เส้นทางตันแล้ว
นี่
หึ
ผู้บ่าวนี่
ย่อจึงได้ละ
ย่อแม่เจ้าค่ะ
เอา ล้อก้มอันนี้แล้วก็ให้เราหิ้ว
ย่ อย่อสักนิดบ่ได้หวะ
เอาดิเอาขึ้นไปดิ
ผู้สาวเว้าย่อสิบ่ได้หว่าว่ะ
ย่อบ่ได้ค่ะ
ไอ้ผู้บ่าวแหล้วย่อซอยผู้บ่าวนั่งแล้วย่อซอย
เมียเขาอยู่ไหนกว่า
มาห้ามสอง หนักเลย บุญยกรอป่ะ
อีหยัง
อึ๊บ อ้าวขอบใจขอบใจ
จะได้เป่าเลย
ฮอตหมื่นบ่
โอเค
10,000 80 ครึ่งหนึ่ง40
อ๋อ
200,000นี่ออกส่งให้
ส่งให้บัตร
เจ็กเป่า
เอาสองเป่าอันนี้แหละเอามัดนึง
มัดหนึ่ง
ฮอตหมื่นบ่มันหนึ่ง
เออไอ้ที่ตรง
หน่วยล่ะ
ฮอตเบิด
เนี่ยติดมาแล้ว12ครึ่งเลย
เออ
75ขายเป็น
เลือกเอาไหม
ป้ายรถอะ
นั่นก็4900
จากงานลูกขายคือละ80
นี่
85ไปขายแต่80
โอ้ยงามแท้ของหมอ
ม่วงว่าแล้วเอ้ยยังว่าขายอะไร
ม่วงตัวนี้บอส350,000
โอ้จักโลเนี่ย
มีซาโล
คันเป็นโลถึกโลเท่าไหร่
โลอันนี้นะถือโล16,000ได้แล้ว ขายได้โลซา
ได้มาม่วงซุกมันเอาเป็นถุงเลย
บ่ได้สุกนะมันสีมันงาม
เลือกเอาโลงามขายโลซาหา
เอาตัวแบบถุงหอยน้อยขายคือเดียวมันถุงเท่าไหร่โลเท่าไหร่ โลเป็นโลโล
กิโล16,000
เลือก หมากอันนี้เราผสมได้
แม่นแม่นมัน
ได้บางม่วงนี่แหละ เขาขายโล30เลยค่ะแม่ นี่ขายราคาส่ง
ถุงนึงจากโลนี่
ลูกซาวโลละตัวนี้ละ270,000 30 โล ตัวนี้
ถึงโลจักพันตัวนี้
อันนี้270,000ถึงโลมันมี30 โล39 27ถึงโล9,000อันนี้เนาะเงินตัวนี้มันมา
เด็ดโลหนัง
เอาตัวนี้นี่ขายง่ายๆเลยนะ
ว่า
ว่าจะไปส่งให้ก็ได้
ส่งให้บ่
เอาจะโค้งเหรอลูก ถุงนึงเนาะ เอาล่อใส่ปลาเป้า อ่านดูนะ มองนี้ดูไปอ่ะ
จะเลขรถเท่าไหร่
เอาลงไป อันนี้กันขายโลเก้าหา
ถ้าโลกี่บาท ถ้าได้
อยู่หาแสน
เท่าใดหมด
อันนี้330,000
330,000 320,000ซะอย่างมาเถอะแต่เช้า
พี่เด็กราคาส่งเลยหล่ะอะไรราคาส่งเลยแม่ขาย3หาอะไร33ราคาส่งไอ้30,000แม่ไม่ได้ไปเอาแม่เอามา
กำลังซื้อของกินพี่น้อง ซื้อของกิน
เอาปลา
แซ่บไปให้เฮ็ดเอง
อันนี้ห่อส้มอย่างนี้ ส้มแล้วบ่เนาะ อยากกินข้าวปุ้นหักบ่มีถ้วยใส่
กินแบบไป
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดจับเลยบ่เอามือ5นิ้วเนาะเอามือ5นิ้วจับกินเลย
15เอาแต่น้ำนี่ละ8,000มีเหี่ยพร้อม เอาไปสุด15,000เนาะ เอาคนละสุดบ่ เอาขึ้นเล่าบ่ หัว
แถมไม่ทู่เขาจากอันบ่บ่มีถ้วยก็
ไปเดี๋ยวนี้
ตัวไส้ก็เอานะ ตัวไส้ก็เอานะ
ไม่ได้แต่คู่เดียวหนึ่งไม่ได้แต่คู่เดียวหนึ่งเดียว
<laughs> เอาห้านี้ยุ่มด้วยเลย
เออ
อยากสูตรกันยกเป็นธงเลย
เจ้าไปขอซื้อน้ำห้านแบบนั้น
เอ้ยพอซื้ออยู่ห้างเขาก็ได้ไม่ถูก
เขาก็ขายเออ
คู่ละพันสองพันขาย